นี่เอาเป็นตัวสีสีสีฟ้าแล้วกันชอบสีฟ้า
เฮ้ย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 ซิมกูอะเฮ้ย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 
ไอ้บิวบิวบิวสามารถ
น้ำโคตรควาย
ตึ๊ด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 
มันสามารถกดคลิกขวาใส่เพื่อนได้นะเว้ยมันสามารถช่วยเพื่อนสุขสมได้
โอ้ยมาแล้ว
อืม ช่วยเพื่อนส่งคืออะไร
เอ้ย
ก็
เฮ้ยเครื่องบินตก
โต
แน่ The Forest ไอ้แปม
ฟอเรสไอ้เหี้ย
The Forest
เดี๋ยวเอ้ยมี backpack ด้วย
กูเก็บของก่อน ใช่เอาของมาใส่ backpack เร็วนี่
มันมีตุ๊กตาไอ้เฮียเนี่ยมันทำเฮียอะไรได้วะ
ใส่
มันมีแต่ด้วยมี compass อะ compass จะเป็นปะเนี่ย
compass จำเป็นหาทางอะ
เข็มทิศ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเซนเป่าแต่ไม่หยุดเลยอ่ะมันมัน
ผีไอ้เจ็ดไอ้เหี้ย
ไม่ยังเป่าแต่แม่ง เนี่ยแบบ
ไอ้เจ็ดอยู่ไหนวะเพื่อน
อย่าเพิ่งเก็บมะพร้าวอย่าเสียเวลามา
เอ้ยมะพร้าวสำคัญนะเว้ย
เสียง พี่จ๋าน้ำจะแตกไอ้แตก ไม่ให้แตกไอ้สัตว์
หาของหา
แล้วทำไมมันขึ้นไปตรงนู้นวะไอ้เหี้ย
มะพร้าวไม่หนักเอาอันอื่นไปกินดีกว่าแต่กูให้ไปกินแล้ว
เหี้ยแม่งป้อนป้อนยัดปากกูเลยไอ้สัตว์
โอ้โหโคตรสูงอะตรงกูเลยอย่างสูงเลยอะ
รับเรื่องเลย
เออ
โบมาเร็วกูช่วยมึง
ตรงนี้
โบ
Oh yeah let's go baby
โบมาเร็วโบกูช่วยมึงโบ
ขึ้นมาขึ้นมาแบบ
ช่วยหน่อยเดี๋ยวกูแรงหมดแล้วอะ
อย่าแล้วกูจะตกโอเค
ช่วยหน่อย
Thank you
สวย
อะไรอะ
มาแล้วหมอกมาแล้ว
หมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว
The Fog Rice
มอง
ไอ้กองอะกองกอง
มองมาแล้วไปแบลของแบลของ
กอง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 
มีอะไรอยากได้เชือกอะโอ้
ขนม
คานม
อ๋อทำ
เฮ้ยเราปีนต้นมะพร้าวขึ้นไปเนี่ย
อันนี้เหรอ
สวยเก็บ
นี่
ไอ้เหี้ย
ของ
นี่นี่ตรงกูตรงกูตรงกู
ทาบิน โอเคโอเครับเรื่องรับเรื่องรับเรื่อง
โอ้เหลวร้ายชิบหายเลยทาง
แต่มันปีนยากนะตรงเนี้ย
ทางแม่งโคตรเหี้ยเลย
อ๋อ
จริงหาเหี้ยมาก
คลิกขวาครับ
เพื่อน
เออ
โบกูหิวโบหาอะไรกินก่อนโบ
ทางแม่งแย่มาก ทางแม่งแย่มากบนโอ้ แบบได้เปล่า
มีใครจะสละชีวิตไหม
ได้ไหม
เออ
กูจะตกโอเค
มีใครจะสละชีวิตไหม
สายชีวิตแล้ววะ
แป๊บนึงกูหิวอ่ะ
มันกล่องเสียเลือดอะมึงเห็นปะ
เออมันมัน
กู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 
มันกล่องสีเลือดอะ
มันเปิดกระเป๋าไงวะ
กูเองกูเองกูเอง
เกิดกระเป๋ากดกดกดกระเป๋าวางก่อนแล้วกดอีค้าง
อะไรอะ
ได้
เอ้ยสารสีเขียว
ของโยนเปล่า
โอ้ มึงอันเนี้ยกูเคยเล่นเหมือนมันจะเรียกผีมาได้
เอามาทำไมอะผีอะ
โอ้ล้าง
ฮะ
แบบว่าทุกอย่างจะแบบ perfect เลยเว้ยทุกอย่างจะแบบหายหมดเลยยายาเขียวยาเขียวยาจวน
โอ้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ยา
ยาเขียว
ยาเขียวยาจวน
ยัดใส่หลังกูเนี่ยมา
อ่าได้ ยาเขียวยาจวนนี่ของดี
ไปทางไหนต้องไปทางไหน
ไอ้เหี้ย
ทางนี้เปล่า
ก็ทำ
ทางนั้นมันมีทางไปอะ
ไปทำ เออไปไปทำไปทางเจ๊ก็
ไม่รู้แฮะ
โอ้โห
ไอ้เชียแม่งน่ากลัวที่ไหนเลยไม่อยากวิ่งเขาไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย มันอมเหรอ
โอ
โอ้
้
เออ
มึงไอ้ที่ยาเขียวกินทีหลอดกูแบบสะอาดเลยมันจะไปยังไงวะตรงเนี้ย
ทางไปไงมันต้องไปไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไปไงวะนี่ข้างหลังป่ะข้างหลังป่ะมันที่เดิมเรา
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นข้างหลัง
ว่ามันต้องไปทางโน้นนะต้อง
เลยนี่หว่าที่
ต้องต้องปีนนะนะเปล่า
ที่ไอ้มึงจำตรงนี้ป่ะที่ม่อนมันตกอ่ะมึงจำได้ป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยที่เดิมเลยสัตว์
ไหนบอกรีใหม่วะอ๋อมันยังไม่รีเนี่ย
ต้องปีนเสาขาวนั่นขึ้นไปเปล่า
ไป ไป
นี่ไง
น่ะเสา
ฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ไง
ข้างบนก็ได้นั่นน่ะมันไต่ขึ้นได้นะ
ใช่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 อ้าว
ตรงนี้พวกกูเคยผ่านไปอยู่
ผ่านไปดูกี่ครั้งแล้ว
อืมไม่ไม่ต้องด่านป่าไว้ ผ่านไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ไอ้เหี้ยด่านป่าไม่ผ่านไอ้สัตว์ด่านป่าไม่ไม่ผ่านไงเหี้ย
มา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 
เหมือนแมปจะเหมือนเดิมนะแต่แต่ที่รีใหม่ก็คือของอะ
ไม่ไม่มันยังไม่แมปมันยังไม่รีไงแมปมันครบสิบมันยังไม่ครบสิบชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่ ถ้า
เออใช่
แต่ของดีทุกรอบอยู่แล้ว
เฮ้ยของวะนู่นเลยไกลแท้
นี่กูแรงเยอะเราต้องใช้จังหวะนี้แหละตอนที่แรงเรายังเหลือ
ใช่ เอาทุกอย่างที่มี
ยังเป็นไอ้หน้าอ่อนอยู่
ๆขอจับหน่อยดิ
เออ ไม่ให้จับไอ้สัตว์
ไฟเอาเลย
<laughs> แล้วหน้าเจ๊มันเป็นแบบกิกาแฉด
ไม่หน้ามันเหมือนพวกทหารที่แบบชอบเกย์เด็กอยู่ในค่ายอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจิจิบไอ้ที่มันจิบอิ่มอ่ะไอ้สัตว์
จริงเงี้ย
หัวหน้าหมูลำปัดกูอะ
เฮ้ยทำไมทางนี้เร็วจังวะไอ้สัตว์
นี่พนัง มันน้ำหมูน้ำพุไอ้
อ๋อจะเป็นเพราะเราแรงเยอะตอนนี้เราแรงเยอะอยู่เนี่ย
ไม่เรามีสี่คนเปล่าช่วยกันเนี่ยโหด
นี่ไงนี่ไงขึ้นมาข้างบนสีขาว
เชี่ย
เออสี่คนมันแปลกของเยอะเปล่า
เออ
ไอ้เหี้ยอ๋อ
เพราะว่าไม่เป็นเพราะว่าปกติมอนแบกของไว้ตอนนี้แบบแบกของ <laughs> มันก็เลย เด็กแบกของไอ้เหี้ย
จริง
มอนก็เลยเร็ว
เฮ้ย
กูกูเร็ว
ปีนได้มาปีนได้มา
ไม่ขึ้นนะ
ระวังด้วยอยู่ปาร์ตี้ผู้กล้าผู้กล้าทิ้งด้วย
ปีขึ้นละ
เออ
ปาร์ตี้นี้ใครฆ่าผู้กล้าอะไรสัส
โดนซีมอนทิ้งไง
เราต้องแข็งแกร่งไอ้เนี่ยอยู่ที่นี่อ่อนแอไม่ได้
ผู้ แบบผู้กล้าผู้กล้าตกเขาไอ้สัตว์
เจ็ด มึงเห็นของดีเปล่าอยู่ข้างๆอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
กูเห็นต้นมะพร้าว
ไม่เอาไม่เอา
ลูกลูกมะพร้าวลูกมะพร้าว
ตรงนี้ก็มี
ลูกมะพร้าวมันดกมากเลยนะเว้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่เอาขี้เกียจไปกูขึ้นไปกินม้าเมลโล่บนเรือ
โอ้อะไรวะ
เอ้ยกูเอ้ยนี่ไงเห็นปฐภาพรังสีสีเขียวอยู่แล้ว
อันตราย
ฟัก
เห็ดเลว
เฮ้ยตอนนั้นมีมีบันไดด้วย บันไดบันไดอันนี้บันไดแล้ว
ได้
ใครจะไปรับกล่องเพนโดลัมมะ
เฮ้ยอะไรก้อนอะไรอ่ะ
ก้อนมันเป็น
ไม่รู้หยิบหมดอ่ะ
เฮ้ยมันกินไม่ได้อันนั้นมันเอาไว้กดปลาเป็นพิษอ่ะ
เอาเอาเอาไว้โยนระเบิดอะแต่ไม่รู้ระเบิดทำอะไรได้
อ่ากู รอโยนเซเว่นมึงแล้วกัน
มึงก็โยนใส่นุ่นอ่ะไอ้เฮียมอนกำลังแบบขอมืออยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Thank you
Let's go
Let's go เอาเอาปิดขึ้นไป
เอากูไปโซน
โอ้
เอ้ยไปไป
มาให้กูจับซะดีๆ
โอเคก็ได้ก็ได้
ไปไป ไอ้เหี้ย
เออ
มีใครกินเห็ดไหม
เออ
ไม่มี
เอาเห็ดไปกินไหม
ไม่ เอาเราเรารีบไปแคมป์กันเถอะเชี่ย
กินเห็ดไหม
เอามาเอามาเอา
กินเห็ดไหม
ไอ้เหี้ย
มาเอามา
เอาไปกิน
โอ้ยข้างหน้ามีแคมป์เร็วเชี่ยเร็วมาก
แคมป์ลาฟโล
Speedrun
ตุ้ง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 
นี่มันแค่น้ำจิ้มเฮียมันแค่ tutorial
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาสว่างไอ้เงี้ย
จริง
แม่งแม่งแทบไม่มีอุปแม่งแทบไม่มีอะไรขวางมึงเลย
ของง่ายๆใช่
เจอมันมันจะยังสบายอยู่จนกระทั่งเราจะระเบิดไหม
เออ
เยอะมึงต่อยรูปปั้นทำไม รู้ไหมน่ะของเขมรนะเว้ย
อ่ะ
เฮ้ยทำไมอะ
เฮ้ยพี่ต่างหากผีเขมรมึงเอาเปล่าผีเขมรมีจริง
อ๋อกระเป๋าในกระเป๋ามา
มึงเอามึงเอานี่ไปดิมึงมึงเอามึงเอานี่ไปเก็บไว้หน่อยเป็นเนเก็บดิ
เฮ้ย อันนี้อะไรไม่อันนี้อะไรไม่รู้ว่ามันมันสร้างรูปปั้นได้อะ
เฮ้ยน่าจะเป็นที่ชุบ
น่าจะเป็นที่
เก็บใส่หลังกูได้ปะ
เพื่อนปะ
เชี่ยเก็บไว้ดิ
ไอ้แปมมึงเก็บมาเป็นโล่ไป
รถกูแรงมาก
ได้ได้ได้
มึงลองย่างไหมดิมันจะเป็นไงวะ
เออเดี๋ยวกูลองย่างใหม่วะ
เก็บใส่หลังกูทีเก็บใส่หลังกูที
มันจะอร่อย
ใส่แล้ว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 
อ่ะกูกินแบบไหม้เลย
เฮ้ยดำ
แต่มันไม่โลนี่
กินแล้วมันจะ re stat อะเป็น
เป็นไงวะ
มันไม่โลกินแล้วได้อะไรอะ
แบบ ของของ checkpoint อะ
อ่ะล้างอ่ะ ไอของ checkpoint แบบของใหญ่
มึงเก็บไว้ก็ได้นะถ้าเกิดมึงกินอ่ะ
อืมเก็บไว้เก็บ
กูกินไปละอิ่มเลยไอ้
อ้าวเฮียกูกินไปแล้ว
อิ่มอิ่มเลยเนี่ยไอ้แบบมึง
ไว้
โอ้
เห็นป่ะ
นี่แหละเนี่ย
โหนี่มัน
ต่อไปอะ made
นี่มันเฮีย
มีเดบิท
in abyss
เนี่ยไอ้สัตว์
made in abyss เนี่ย
มีเดบิท
เฮียแบ็คอินเดอะบีทไอ้เฮียภาคหลุดไอ้สัตว์
เฮ้ยแบบ
เฮ้ยเกตูดเหรอมึงจะเกกันเหรอมึงเกกันเหรอมึงเกกันเหรอมึง
อะไร
ดูดิ
เกกันเหรอ ทำเฮียอะไรมึงวะ
เอา
มึงลองแผ่ลองแอร์ทำไม
นอนแผ่นอนแผ่เราเองเว้ยเฮ้ยไปเอากูจะไปเอาตรงนู้นกูชอบกล่องตรงนู้นมากเลย
ไอ้เหี้ย stamina กูจะหมดก่อนปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะ
แปลกๆแล้วอ่ะ
เนี่ยกล้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตายปะดิ
เออ
กล้วยสี่ลูกเนี่ยตรงกูเนี่ย
ใช่ stamina กูจะจะตกก่อนไปเนี่ย
กล้วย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 
อ่าละ
อะจะได้ตรงนี้
ว่าละ
อ้าไปนะ
อยู่ตรงนี้ได้
อ้าวทำไมกูไม่ตกอ่ะ
กระโดดดิ
อ๋อมี stamina พิเศษนี่หว่าไอ้เหี้ยมีข้างล่างให้กูด้วย
เออเอาวิธีเป็นพิเศษเออมึงเปิดก่อน
โยโอ้เชือกว่ะเชือกกับ
เออมันลงยังไงอ่ะ
ไปด้วย
ฮิวใหญ่
โอเค
อ่ามัน
ลงได้แล้ว
กระเป๋าเต็ม
กู
ลงได้แล้ว
ยังอ่ะ
จะเอากล้วยไปด้วยอ่ะแต่มันไปไม่ได้วะ
เปิดกล่องเปิดกล่อง
กูเต็ม
กระเป๋าเต็มแล้วเหมือนกันนะ
ใครไม่เต็มวะ
อืม
ของเต็มแล้วน้อง
ของเต็มแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูถือเองก็ได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ยเข้ากล่องกูแดกเลย
อ่ะเดี๋ยวกูถือเดี๋ยวกูถือฮิวให้ไอ้แป๊มในตัวมึงเต็มยังเอาเชือกไว้ปะ
แอปเปิลฮะ
ไม่มึงไม่ต้อง
อ่าอ่าอ่าอ่ะ กูกินแอปเปิลแบบหนึ่งอ่ะมีกระเป๋าว่างอยู่ช่อง
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถ้าเก็บเป๋าเก็บไปฮิวเดือ
โอ้ แต่อันนี้อันนี้จำเป็นอันนี้จำเป็นเลย
นี่ มอนมาเอาเชือกไป
มึงใส่ยัง
ของกูเต็มแล้วดิ
อ้าวของกูเต็ม
เอาเอาอันนี้อันนี้ทิ้งมาอันนี้อันนี้มาแล้วนี่อันนี้มา
กูกูมีเชือก กูมีเชือกสองอันเนี่ย
เอาเชือกเอาเชือกมาเชือกมา
ไม่น่ากูยาวแปดเมตรอะตอนนี้ตอนนี้
เอาเชือกมา ไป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 กันต่อ
ถ้ากูกระโดดหัวหม่งโลกกูจะตายไปเนี่ย
ตาย
ตาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครเขาเกมปิงขำมี fall damage แบบมันต้องมีสิวะ
เฮ้ย airdrop
เอ้ย กูเล่น Elden Ring เยอะเกินไปโทษที
จบได้เยอะ
มันมี airdrop มาเพื่อน
เพราะว่ากูจุดไงล่ะ
<laughs>
มัน <laughs> ก็ต้องมีแอ
ไอ้มึงมึงเห็นหลอด stamina ข้างล่างปะ ของกูตอนเนี้ยแม่งเลยหลอดเลือดกูไปแล้ว
อืม ไอ้เหี้ยขนาดนั้นเลยมึงไล่กินของป่าเหรอ
กูกินทุกอย่างไง
เฮ้ยมอนรู้ได้ด้วยเหรอรู้ไงอ่ะ
ก็กระโดดมาไกลกระโดดมาแรงๆอ่ะ
เอากล้วยไหมกินกล้วยไหม
หรอ
เอาเอากล้วยกล้วย
ไม่ไม่ไม่กูไม่ให้เอาเอานี่ไป นี่มึงเอาอันนี้เอาไปเอา
โอ้ย
lollipop ไปเนี่ยเดี๋ยวกูเอากล้วยเอากล้วยไหมกู
โอ้เลือดเลือดเต็มน้ำตอน
อ้าวไอ้เหี้ย
ของกูเต็มแล้วอ่ะ
ตายซะมึง
ใครเอากูจะพูดมาของกูเต็มกูถือ
เอาดิมันกินกล้วยกูไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาเอาลงมาคืนมา
เต็มแล้วอ่ะ
ออกไป
เอามาเดี๋ยวมาดิ
เฮ้ยขอลองหมูฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ไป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 
กล้วยลื่นนี่
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะที่ไปเถอะไป
เอาว่าพี่โตช่วย
กูแบบกินทุกอย่างที่เห็นน่ะกูแบบหยิบแม่งกินหมด
เชี่ยดีดีดี
คนอีสานอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยกำพืชตัวเอง
มันต้อง
ลงข้างล่างนี่ไหม
ต้องไปฟังไปฟังไหนวะ
ไม่รู้ไอ้เจแม่งวิ่งไปแล้วนี่ น่าจะต้องขึ้นทางนี้ปะ
กูไปตามเจ๊
ระวังระเบิดนะมึงเห็นระเบิดซ้ายมือไหม
เห็นเห็นเห็นลูกนี้ปะ
ขวามือก็มีระเบิดนะ
เห็นลูกนี้ปะลูกเนี้ยระเบิด
เออนั่น ไอ้สัส
อะไรวะ
โอ้เรียบร้อย
อ้าว
เต็มที่เอาเรื่อง
อ้าวกูบอกแล้วนะระเบิด
อ้าว หาละ
เอา
คนละฝั่งกับที่มึงบอกเลยไอ้เหี้ย
อ้าวเอาเรื่อง
คนละฝั่งกัน คนละฝั่งกับน้องไอ้เหี้ย
ระวังนั่นน่ะอะไรไม่รู้อะ
ของดีวะเพื่อน
ไอ้นี่เถอะ
ตรงนี้มีกล่อง อุ้ยเฮ้ยบอยสเกล
ฮะ
เรียบร้อย เบนเนตเบนเนต
เอาไปไหนเก็บไว้กูเก็บเองโอเค
แอปเปิลน่ะกินไหมแอปเปิลแอปเปิลแดงน่ะ
อ้าวไปซะแล้ว
ขนมนี่
กินไหมมึงกินให้หมดเลยนะมึงเจอมึงทำให้ตัวเองอิ่มมากที่สุดอะกินให้หมดเลยนะถ้ามึงเจอ
งอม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 
เอ้ย ตัวคุณเรืองแสงด้วยอะไรวะ
ไป อ่าไม่ถึง
อ๋อ stamina ไม่
มอนหมูเด้ง
ตรงนี้ปีนยากหน่อยตรงตรงตรงนี้ปีนปีนมันปีนยากหน่อยเดี๋ยวมาข้างใน
จำกัดด้วยอ่า
อ่า
ระวังระเบิดนะ
แล้วทำไมกูมี
Help me
ทำไมกูมีเกจง่วงนอนอ่ะเอาแย่แล้ว
someone help me
ไอ้มอนไอ้แต้มกินอะไรไปอะ
กินลูกอม
จำคิดอะไรไป
lollipop เหรอ
ลูก lollipop
ลูกอมอ่ะ
เออเรียบร้อย
อ๋อ เรียนบอกประจา
ไอ้แต้มหลับ ไอ้แต้มจะหลับแน่เลย
มึงอย่าหลับตรงนี้ก็พอแล้วล่วงยาวนะ
ต้องหลับตรงนี้ ไปไปไปเอ้ย
ซีมอนเอาแล้วอ่ะ
กระโดด
เอาละเอาละเอาละ
กระโดด
ไอ้ ไอ้ ง่วงแล้วบอกแล้วแบบ
ทางนี้ไปทางไหนทางนี้ได้ปะเนี่ย
แล้วบอก แบบขอจับทุกคนอยากจับมึงแบบ
ไอ้แปะไอ้แปะไม่ไม่
ทุกคนอยากจับ
เอ้ย
ไอ้แปะกลายเป็นคนแบกของแทนเอ้ยกล่องกล่องแดงเอาเปล่ามอนนู่นเลย
เอาดิเวง
ไปดิ
ไปไงดิอ๋อ
นี่ไงเถาวัลย์ไง
โอ้
อุ
ย้
ยมันโหดได้แค่เดียวมอนกูไปละ
ระยะระยะมันไปได้ กูมีกูมี stamina รองอยู่เดี๋ยวกูไป
ระวังนั่นแรงหมดนะ
กูมี stamina รอง
ข้างล่างมีระเบิดรออยู่นะ
มี stamina รองมี
ไอ้ยา
stamina รอง
แม่ง made in อาร์บีภาคใต้
เอาแย่ละ stamina กูไม่มี
อันดับร้อยไอ้เจ็ดกูไปแล้ว
คอมันดัก
กูกูปลอดภัยแล้ว
คอมันดัก
เย็ดแม่ไปทุกคนเลย
เดี๋ยวกูปลอดภัยแล้วลงมาลงมาลงมา
อ่าทุกคนเรียกโลก
ระวังระเบิดนะระเบิดนะแต้มระเบิด
ระวังได้
เรียบร้อยจันที่
กูว่าแล้ว
ไม่เห็น
อ้าว no
made in อาร์บีภาคใต้
ออกมาเร็ว
ขึ้นได้ปะตรงกูอะ
มีมี
นิดนึง
มี
ไอ้กล่องแดงเปิดไปยังไงได้เลย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมีของมีหิน
โซดา energy drink
เฮ้ยกินเลยกินเลยอันนั้นอ่ะมึงมึงกินเอ้ยมันแค่ไม่ให้ stamina นี่เฉยเยอะ
ไม่มันแค่ทำให้ติสนะวิ่งเร็ว
ต้องทางนี้ปะ
สู้ๆ ไต่ตรงนั้นไปละ
ตึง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 
Why
ตึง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 
กูมามั่วนะมึงมาตามกูอะ
ไม่คันนี้มันตันปะ
โอ้โห
น้องระเบิดนะ
เฮ้ย
อะ
มันต้องไต่ซ้ายขึ้นไปนี่ มองซ้ายขึ้นไปทางนั้นมันขึ้นได้
อะอะอะ
โยนได้อะ
มันมันโยนทำให้แตกได้ป่าวะ
เนี่ย
ได้วะ ได้วะ
แล้วตะเกียงหายไปแล้วอ่ะ
เอาตะเกียงกูยาวแล้ว ตะเกียงกูไปแล้ว
โกบได้ปะน่ะงั้นต้องมาตรงนี้วะ
เนี่ยมึงต้องไปปีนซ้ายอ่ะ
ไหนต้องไปไหน
แต่ถ้าไปตรงนั้นได้มันจะขึ้นยาวได้เว้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ไลมอนไปไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
มอนมันตกมันกำลังไปกันไป
อ้าวสีมอนล่วง
โอ้ ตรงนี้ยาวมากยาวสัด
มันก็ไต่เอาตรงท่อนไม้ก่อนดิ
โอ้ย ยาวมากไอ้แป๊บขึ้นมา นิดเดียวแป๊บนิดเดียวเออขึ้นมา
จับจับจับ
ได้ได้ได้
เฮียเชือก
มันเยี่ยวมันเยี่ยวอย่ามันเยี่ยวอย่ามันเยี่ยว
มันช้าไอ้เหี้ย
เฮีย เดี๋ยว
รอจามก็กูทำไม่น่ากูยาวอ่ะไอ้สัตว์มันก็ต้องรอฉัน
อ้าวอะใครยาวใครยาว
ไอ้มอนมันยังบอกเวทมนต์
เออ
เจ๊มีอาหารกินปะอยากกินนะฮะ
โอ้
Thank you
เนี่ยมันเห็นทางนั้นปะตรงที่กูติดอะข้างหลัง
เนี่ยนะ
อ่ะตกจะไปนี่เหรออ่าได้ไป
ตรงนี้อาจจะไปได้ไหมแต่ถ้าเราต้องหาไปเก็บกล่อง ถ้าเกิดเราไปเก็บกล่องเราจะ ไม่มีทางขึ้นไปได้เพราะเราจะตก
อันนี้จะบอกว่าจะบอกว่าล่มกล่องแล้วทำตายอ่ะ
ใช่
แล้ว
เห็นกล่องหลังปะเนี่ยตรงนั้นอ่ะเราไปเก็บตรงนั้นตลอดเลยเราก็ตายอันนี้ เรามันสองรอบแล้ว
โอ้ยอย่าละ ตายจะตก
Help me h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 elp me
ดึงไอ้แปมดึงไอ้แปมขึ้นไป จับมัน
ดึงว่าดึงว่าดึงว่า
มาแล้ว อึ๊บ
ตรงนี้ขึ้นไงวะเนี่ย
หายใจ
โอ้โหตรงนี้เหรอ โอ้โห
มึงต้องไต่ขึ้นไปอ่ะตรงขอบขอบอ่ะขึ้นไปขอบตรงนั้นอ่ะ
โห
ขอบไหนวะ
แรง
แต่ว่ามันขึ้นยังไงเนี่ยข้างหน้าคนนี่มันต้องไปมันมายังไงอ่ะ
กดเมาส์กลางเมาส์กลาง
มันถึงเหรอ
ฮะ
เมาส์กลาง
มัน
เมาส์กลางเมาส์กลาง
เมาส์กลาง
ถึงเหรอ
เมาส์กลาง
คลิกเมาส์กลางอะคลิกอะ
อ๋อเนี่ยต้องไต่ไปทางนี้
โห
แต่ว่ามันต้องไต่เหลี่ยมอ่ะ
ได้แล้วแล้ววิ่งถึงเหรอแล้วตกคือเจ็บแล้วเนี่ย
นี่ไงกูว่าเนี่ยเราไต่เหลี่ยมทางนี้ขึ้นขึ้น
เออได้ได้เออตรงนี้ตรงนี้ได้เออเออ
อ่ะกูไปเลยแล้วกัน
ขึ้นตรงนี้ขึ้นได้อยู่
ใช่ใช่ไปไปดีกว่า
เจอพี่แปมไอ้เหี้ย
ตรงนี้
เจ็บตูดเลยนะ
เมื่อกี้มึงเจอพี่แปมโจโฉไปไอ้เหี้ยนักเดินเขา
จริง จริงโจแบบเนี่ย
เจ็บตูดเลยนะมันตรงไปเจ็บตูดแล้วหินอ่ะ
ไปไหนต่อวะ ทางนี้เหรอ
หินกระแทกตูดเลย
เนี่ยมันก็ไต่ตามขอบไปเรื่อยๆอ่ะ
มันพักได้ไหมเนี่ย
พักได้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 เรื่อยๆเรื่อยๆ
เชี่ยลูกเสือกู
หึ
โอ้ยเหี้ยเสียงเสียงไม่ไอ้เหี้ยเสียงไอ้เจ๊มันเหมือนแบบไม่ไม่ลูกเสือจริงๆไงสัส
รันทด โอ้สบาย
โอ้
ไปไงต่อวะเนี่ย
ทำไมขากูเป็นอย่างนี้
อ้าว
มันหายแล้ววะ
มันขึ้นได้ปะตรงเนี้ยทางตันว่ะ
นี่ป่ะ
เราต้องเราต้องรอไปกล้า
โอ้โหเจ็บจัด
ต้องไต่ไปเรื่อยๆอะ
รอรอไปกล้ารอไปกล้า
นี่ป่ะนี่ป่ะ
แป๊บนึงนะกูพักก่อนเอาเลย
รอ
เชี่ยชิบหายไอ้ได้ได้ได้ตัวกูมาได้อยู่
ไอ้เชี่ยแต่กูไปไม่ได้กูไม่มี stamina
เออเออ
มานะมากูรอกูรอจับอยู่
โอ้
จับไม่ได้วะ <laughs> จับไม่ได้
จับไม่ได้ถ้าแบบตะแคงข้างอะ ได้ปะเนี่ย
อึ๊บ ได้ได้ได้
ไม่ได้วะ
ชิบหายแล้วกูจะตกก็เนี่ย
ไอ้แปมไอ้แปมมา
เออไปไปไป
เออได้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 
แปมแปมจับได้แล้ว
ไป เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้โห โอ้
ก็แม่ง
แล้วก็ไต่ขึ้นข้างบนไป
ไปไหนวะนี่ปะต้องโหน
อะไร
ไม่ใช่ทางนี้หรอ
โอ้โห ก็เออนี่ไงนี่ไงไปไงไปเรื่อยเนี่ย โอ้
มีอะไร
โห
มีอะไรให้กูกินปะวะเนี่ย
จะหมดเลย
พี่ชายมานี่กูช่วยแบกแต่กูไม่มีอะไรจะแบกอุ้ยคอยแปมเยอะจัดเลยนี่หว่า
เออเชี่ย
เออไอ้แบบมันเด็กแบกของ
เอาอะไรมีอะไรให้กูกินปะวะ
มาดิมาดิกูป้อน
แพ็คของ
โอ้แต่มันมันมันเยอะ ปะวะมันคนได้นิดเดียว
ถ้าไม่ไหวมีเชือกอยู่ถ้าไม่ไหวมีเชือก
เอาอีกวะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ผิดอันผิดอัน
เชือก
เว้ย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 
เฮ้ย เว้ย
เว้ยเว้ย
ดึงกูหน่อย ดึงหน่อยเออ
เอ้ยเฮ้ยมีคนบอดเชือกมาไอ้ไอ้ไอ้
นี่มีคนเยี่ยว
มันต้องไปทางโน้นแฮะ
อืม
อะไรวะ
นี่นี่นี่ไปได้ปะ มันไปได้ปะลองลองลองเช็คดิไปได้ปะ
ไปไงวะ
มันต้องไต่ไปทางนู้นนู่นนู่นต้องไต่ทางเนี้ย
งั้นก็ต้องแบบ
โอ้โหโคตรสูงเลย
มัน
โอ้โห
มันมีเหลี่ยมขึ้นอยู่อะ ไต่เหลี่ยมขึ้นไปอะ
เออมี
ฮึบ ฮึบเอ้ยได้อยู่
อยู่ได้ปะ
ได้ได้ได้ซีมอนซีมอน
มามามา
โอ้โหชอบ
กูหมับไงหมับเขาให้
สีแปม
หมับเขาให้ไอ้แปมหมับให้ใครใครมีช่องเหลือช่วยแปมแบกของดิ
โอ้ยอย่าทัน แบกอะไรในกระเป๋าเหรอ่ะ
ใครใครมีช่องเหลือไปช่วยแปมแบกของดิของมันเยอะมากเลย
ได้ ไปช่วยแบกอ่ะ
กูได้ช่องหนึ่งอะ
กูเต็มทุกกันนะ
ไหน อ่ะเดี๋ยวกูเก็บมา หยิบละ
ไอ้มีใครเอาคุกกี้ไหม
เอ้ย ใครใครหิวสุดอ่ะ มีใครหิวแบบหลอดหิวเยอะๆมั้ง
ไม่ไม่หิวอะไร
อ่ะกูขอกูขอกูขอก็ได้ขอได้เอามามามันจะได้ เก็บปากผมเอามาโอ้
เหลือเหลืออีกทีหนึ่งอ่ะมีใครจะเอา
โห กูเอากูเอากูเอา
กูกูใครมั้ยเอ้ยได้ไปไปเออ
อ๋ออืมอืมอืม
ไป หมดละไอ้แปมมานี่กูช่วยแบกของไง
อ่ะหันหลังให้กูหันหลังให้
เออทุกคนดันดันกันเหี้ยอะไร
อ่ะ
โอเค
เชี่ยมันโคตรสูงเลยต้องรอไอ้ไทม์หย่อนเชือกอะ
โอ้ยเพื่อน
ไอ้ไทม์ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไทม์ล่วงแล้วชี้ผายแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไอ้ดา
ไม่นะ
มันตายแน่เนี่ย
bro มีเชือกให้ว่ามีเชือกให้ปะ bro
มีเชือกอยู่มีเชือกอยู่
มีเชือกที่ย่องไป
มีมีมี
ลงไป
เฮ้ยเจ็บ
bro <laughs> ใครมากูเนี่ยไอ้เหี้ย มึงเอาแค่เชือก
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
มาแล้วมาแล้วสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึงมึงเอามาแค่เชือกไม่ไม่ไม่เจ็บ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 
เอ้ยไม่เจ็บ
ถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอีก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 
ได้ไงวะมันก่อได้ ลงมาอีกลงมาอีก
มันได้แค่นี้มัน
อีกเยอะ
กูสาดลงมาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ได้แค่นี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยอีกเยอะเลยว่ะ
ถึงไหม ไอ้เหี้ยปีนปีนขึ้นมาไม่ได้หรอ
ได้แต่ว่ามันไม่รู้พอป่ะ
อ่ะลองดูไม่เป็นไร
อ่ามึงมึงมึงตอกเชือกเลย โอ้โหเจ็ด
สองละ
กูอะถึงแน่ๆ
กู Let me know
ทำไมมึงไม่ถึงวะมึงขาดอะไร
ขาดหาม
มึงขาดอะไรวะทำไมมึงถึงไม่ถึงอะ
ตัวหนักเลยแหละแป๊บนึงแล้วก็ติดยาเลือดแดงด้วย
กูของสามชิ้นเต็มตัวเนี่ยกูยังปีนถึงเลย
กูของสามชิ้นเต็มตัวเลยกูยังปีนไม่ถึงเลย
ไอ้ทำกูมีละยาล้างสถานะมึงจะเอาปะล่ะ
กู ไอ้เฮียปีนไม่ถึงว่ะเพื่อนเอ้ยเอ้
เอายาเอายาล้างสถานะไหมยาล้างสถานะ
ย
เอาอะไรไหม
มันมีแค่ตัวกูหนักแค่นั้นแหละไอ้เฮียกับหิวนิดหน่อย
มึงก็ drop เลย drop เลย
ดอกแล้วนะยาล้างสถานะ
เอ้ยไปไกลเกินไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูขึ้นไปนะ
เออเราขึ้นไปดูก่อนเดี๋ยวกูรอเจ๊ให้ทำ
ไอ้เฮียเชือกมันอยู่ไกลเกินโอ้ ได้ละ
ได้ไหม
ได้ละ
โอเค
มอดมอดรอดึงได้ไหม
โหเชี่ยโคตรสูงเลยสูงมาก
ลาก่อนได้ปะ ได้ได้ได้
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงหน่อย
ไอ้เชี่ยมันไม่มันมันไม่ มันไม่มีทางที่มนุษย์จะขึ้นมาได้อะตรงเนี้ย
ไม่ใช่มนุษย์
ซึ่งกูก็ไม่ใช่มนุษย์คนนั้น
ทาง
อ่ะไม่เย้
ไต่เชือกไต่เชือกเชือกเชือก
แต่ว่าทางนี้ไปไม่ได้
เชื่อไม่ได้เลยเว้ย กูอะมึงรู้ป่ะกูอะใช้สอง stamina กูกูมีหลอดบนเต็มกับหลอดล่างเต็มอะไม่หมดเกลี้ยงเลยไม่ไปยังไม่ถึง
เราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนทางอะทางมันสูงเกิน
ต้องไปฝั่งนี้นะได้ปะฝั่งไอ้ทำ
ต้องไต่ต้องไต่ขอบไปปะ
ลองดูก่อนลองดูก่อน
สูงนะตรงนี้ก็สูงเอาเรื่องกันนะ
เอ้ย ทางนั้นสูงกว่าเดิมอีกเพื่อน
อ่ะ ลองดูลองดู
อ๋อนี่ไง
อันนี้ไม่น่าใครมีอะไรกินไหม
มีจุดพักเหรอ
ใครมีอะไรกินไหม
มีแต่ว่ากูล่วงว่ะ
อ๋อมี อ๋อโอเค
ใครมีอะไรกินไหม
มีเลี้ยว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 ซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อยมีมีจุดพักอยู่
ใครมีอะไรกินไหม นี่ไปเดี๋ยวกูบูท
สวย เลี้ยวซ้ายหน่อยมอนมอนรู้จักซ้ายอีกไอ้สัตว์เลย
ไม่รู้แต่ไอ้จับมันไม่
โอ้โห
โอ้
stamina กูไม่มีเพื่อน
โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กูไม่พอใช้ไม่ได้เลยก็ไม่พอ ไอ้ย
กูก็โดดมงสวนกระโดดมงสวน
มี
หมง
ไหนมานี่มานี่
มีของกินป่ะมีของมีมีของกินป่ะมีของกินป่ะ
หมดแล้วเหมือนกันของกูอะ
ก็ไม่แต่เห็นระเบิดอะ
ไอ้สัตว์
เขาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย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 
<laughs> อย่าจะตกนะเว้ยระวังนะ
โอ้ไม่นะจาน
โดนกู
เฮ้ยปอบปอบมันกัดกินกู
เจ
ไปติดติด
เฮ้ย
<laughs>
เออหนาว
เฮ้ยมึงยิงกู
ไม่กูจะหิวตัวเอง
กูหนาว กูหนาว
ไอ้
เลือดแดง
แล้ว
พวกมึง
กู
ไปนะ
Let me know
เลดบิโน
กูช่วยมันอยู่ กูทำไปช่วยเพื่อนทุกคน
ตัวไม่ อ้า
<laughs> เดี๋ยวกูไปช่วย โอลิวัน เรียบร้อย ความทุกคน
เฮ้ยผีหลอกวิญญาณ
เอ
เอ้ย
ร้อน
ดีไป
พี